สวัสดีครับจาก ร้านช่างแดงครับ xt10 ครับ อาการ ปุ่มตรงนี้เสีย กดไม่ลงแข็งครับ กดรูภาพไม่ได้ครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวเสียนะครับ นี่ครับ ปุ่มหักครับ อันนี้เป็นโรคประจำตัวของมันเลยนะตัวนี้ นี่ครับหัก ค้างครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ครับ ถ้าใครมีกล้องรุ่นนี้ ที่เป็นอาการนี้นะฮะ ก็มา ส่งซ่อมที่ร้านช่างแดงได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หก สอง หนึ่ง เจ็ด ครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ